สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวอีสานใต้ครับ เมื่อนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานคนกับสร้างครับเพิ่นส่งเทปวิดีโอ มาให้ครับ ซึ่ง เป็นเทปวิดีโอเกี่ยวกับการ ไปขอหวยขอเบอร์ที่กระท่อมหลวงปู่สวงครับ จากตอตะเคียนครับ จังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวดิบตัวดีตัวใดครับ ของ กระท่อมปู่สวงหรือหวยแม่ตะเคียน อยู่ที่กระท่อมปู่สวงนี่แหละครับ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานคนกับสร้างเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์เกี่ยวกับวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่สุทนครับผมนะครับสวัสดีนะครับครับผมพอดี
สวัสดีครับ
อันตอต้นนี้เป็นตอต้นไม้อิหยังครับผมนะครับ
ต้นไม้ตะเคียนครับ
ไม้ตะเคียน
ครับ
นะครับ ประวัติเป็นมายังไงครับ ที่แรกทำไมเห็นมีเหมือนมีร่องรอยของนักเสี่ยงโชคนะครับ ผมมาขอมาจับอยู่นะครับ
ครับ อันนี้มาจากนู้นเอามาจากห้วยนะเอามาก็มาครับเอามาจากห้วยนู่นที่
มาจากห้วย
บ้านนู่น
ครับ
ห้วยใหญ่นั่น
เป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลยบ่
ครับต้นตะเคียนแท้ๆ
ครับเป็นไม้ตะเคียน
ก็เอามาปัก ทำไม้ตะเคียน เอามาปักไว้นี่ก็เขาคนก็มาถู บางครั้งก็ถูกเลขบางครั้งก็ไม่ถูกนะ
โอ้ครับบางท่านก็มาเห็นเป็นตัวเลขตัวโชคเนาะ
ครับแต่
นะครับ
ไม่เอาแต่คนมีโชคเนาะ
ครับ
คนไหนมีโชคก็ได้คนไหนไม่มีโชคก็ไม่ได้
ก็ บุญใครบุญมันเนาะ
ครับครับบุญใครบุญมัน
ก็
อันนั่นแหละ
เอามาตั้งไว้นานยังครับนี่เหมือนกับจะนานแล้วนะนี่ตั้งแต่กระท่อมปู่นั่นบอก
นานแล้ว ครับ
ตั้งแต่ปู่ละสังขารอย่างตอนนั้นนะ
หลวงปู่ละสังขารแล้วเอามา
โอ้ตอน
มันก็ 20 ปีแล้วนี่15 20 ปีแล้วนี่
ตะเคียนนี่
ครับ
โอ้
เอามาปักไว้นะครับ
ไม่น่าเลยมันมีร่องรอยของนักเสี่ยงโชคมา
เสี่ยงโชคว่าเขาถูกก็
ถูกันเรื่อย นะครับ
บางทีก็ออกถูกบางทีก็ไม่ถูกเนาะ
ครับก็อยู่ในดวงและวาสนาของ FC เนาะนะครับ
แล้วจะ ดูในบุญวาสนาครับ
มาขออยู่ที่กระท่อมสูงปู่สวง
ครับครับ
นะครับตรงนี้อยู่ที่บ้านไหนนะครับพ่อ
บ้านจบกครับ
บ้านจะบกตำบล
บ้านจะบก
บ้านบนตำบลตะวังอำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์
อยู่อำเภอบัวเชษเนาะตรงนี้นะครับอยู่ที่
ครับ
ตำบลตะวัง
กระท่อมสูง
ครับตำบลตะวังอำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์
ครับแล้วดินนี่ยังไงเนี่ยพ่อไอ้ที่เป็นเนินดินอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเทคอนกรีตเนี่ยเห็นเหลือดินตรงนี้เป็นจอมปลวกหนึ่ง
นี่จอมปลวกนี่ ตรงนี้แต่ก่อนหลวงปู่นั่งนี่เนาะ
อ๋อ
นั่งนี่หลวงปู่ก็ขี่ตรงนี้แหละนี่
อ๋อ
ขี่ตรงนี้แหละขุดให้ขี่นะ
อ๋อครับ
ขุดให้หลวงปู่ขี่ผมก็นั่งตรงนั้น ทีนี้ขี่แต่ก่อนดินมันเสมอได้มันไม่ขึ้นอย่างนี้หรอกแต่ก่อนดินเสมอ
อืม ครับ
หลวงปู่ส่วนมากเขานั่งอยู่แต่ข้างล่าง
อ๋อหลวงปู่ไม่ได้อยู่บนกระท่อม
ครับเวลาเขานอน
ท่าน ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้
ครับเวลากลางวันเขาก็นั่งข้างล่างเวลากลางคืนเขาก็นอนขึ้นนอนข้างบนเลย
อ๋อครับ
นี่เขาขุด1 2 3นี่เขาก็ขี่ ออกลมนี่แหละนี่ หลวงปู่นะ
อ๋อเป็นที่ถ่ายอุจจาระเนาะ
อุจจาระ
ของหลวงปู่ตรงนี้
ครับหลวงปู่ไทยละก็ไม่อายด้วยเนาะ
โอ้ครับ
ผมก็นั่งอยู่นั่น
<laughs> พ่อก็นั่งพ่อก็นั่งอยู่ด้วยอยู่ตรงนี้
นี่ ครับครับ
ตอนนั้น
คนสี่คนนั่งอยู่ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
ครับ
ผมด้วยเขาก็นั่งอึอยู่ตรงนี้แหละนี่ มานั่งอึแล้วว่าผมว่าเขาว่า ทีนี้ผมก็คิดว่าคนโบราณเขาว่านะ คนไหนโอ้เขาขี่แล้วก็เขาเอาดินนี่แหละเขาชุดเขาก็เอามือกบขี่ไว้นะ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ ผมคิดว่าไอ้ คนโบราณเขาว่าคนไหนมีบุญขุดที่หลวงปู่ ขี้เห็นเงินเห็นทองเขาว่านะ
อืม
ทีนี้ผมหลวงปู่ออกไปผมก็จุดธูปจุดเทียน โอสาธุเด้อหลวงปู่ถ้าลุงกับผมมีบุญกับหลวงปู่ ให้ขุดที่หลวงปู่ขี่เขาให้ เห็น เงินเห็นทองว่าประมาณนี้
ครับ
ผมก็ได้ไม่ได้ขุดไหนผมก็เอามือนี่โกยโกยโกยออก ไม่มีอะไรเลยมีแต่ดินนี่อย่างนี้แหละ
ไม่มี มีแต่ดิน
ครับ ว่าเอ๊ะขี่หลวงปู่หายไปไหนเนาะไม่เห็นนี่ ถ้าไม่เห็นกับตาผมก็ไม่เชื่อหรอกเห็นกับตาผมจะขุ
แต่ไม่มีไม่เห็นขี้ไม่เห็นอะไร
ด ไม่เห็นขี้ครับมีแต่ดินที่ขุด
มีแต่ดิน
กบไว้แหละดินอย่างนี้นี่กบไว้
อืม
ผมว่าเอ๊ะแต่ทีนี้ผมเชื่อแต่ก่อนผมไม่เชื่อนะ
ครับ
ขุดขี้หลวงปู่ไม่เห็นเชื่อเลยเชื่อจนทุกวันจนพอหลวงปู่สังขาร
อืมครับ
แต่ก่อนผมไม่เชื่อหรอก
ครับ
แต่เข้ามาคนเต็มผมนู่นไปไทยอยู่ ไม่มายุ่งกับหลวงปู่เลยนะขณะหลวงปู่พา
ครับ
ผมไปกับผม เอาเขาพูดกับแม่เนาะเต้าพงเยิง
ครับ
ขมาผมก็ไม่ได้ไปกับเขาก็ไม่เชื่อเนาะแต่ก่อน
ครับ
ไม่เชื่อก็ไม่ได้ไปเลยตอน ขุดตัวหลวงปู่ขี้เลยผมจะเชื่อทุกวันเนี่ย
ครับ
เชื่อเลย ไปอัศจรรย์จริงๆว่าหลวงปู่ขี้ไม่เห็น
ครับผมแล้วก็มาตรงที่
นั่นเอง
ตอตะเคียนเนาะ
ครับ
ครับตอตะเคียนนี้ก็มีหลายท่านที่เดินทางมาแล้วมาขอนะครับมีร่องรอยอยู่เนาะมีการถือ
ครับ
สงสัยจะทำวันพระที่ผ่านมาเนาะตรงนี้เนาะครับคุณพ่อเนาะนะครับหลายท่านก็มีโชคกับแม่ตะเคียนตอตะเคียนตรงนี้เนาะครับตอตะเคียนตรงนี้อายุประมาณ20 กว่าปีได้ไหม
โอ้ยกว่าแหละ
กว่า20 ปี
ครับ
นะครับผมแสดงว่าคือให้โชคมาดู
เนี่ยก็มาปักไว้มันก็20 ปีแล้วมาปักไว้เนี่ย
ครับ มาปักไว้เป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลย
ครับต้นตะเคียนแท้ๆเลย
ครับผมเป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลยดูจากแล้วก็น่าจะอายุหลายร้อยปีเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นตอเก่าเนาะเอามาฝังเนาะเหมือนร่องรอยของการไหม้ด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
อันนี้คือกระบอกน้ำนี่ของ
ขอตรวจจับเดี๋ยวบ้านนอกครับผม อันนี้เป็นกระบอกเนาะกระบอกน้ำไผ่ใส่
กระบอกไม้ไผ่
ไม่ไปใส่เงิน
เงิน เงินคนโบราณ
อ๋อ
เดี๋ยวนำพา FC มาส่องดูเด้อนะครับอยู่ที่ นะครับผมอยู่ที่ตรงตะเคียนนะครับผมนะครับ โอ้เห็นสามเห็นสาม เห็นสามเห็นสามแล้ว
ไหน
นี่ครับ นี่เดี๋ยวคนอยากสี่แล้วครับผม
สี่ให้เบิ่งนี่
นี่ครับสามสามในกล่องนะครับมองในกล่องนะครับเด้อพี่น้องนะครับผม FC นะครับผม นี่ครับเหมือนสามไหมครับผมนี่ครับเหมือนเลขสามไหมครับผมดูดีๆเด้อตรงปลายธูปนี่ไหมครับผม เนี่ยเหมือนเลขสามไหม เหมือนไหมพี่เห็นไหมเหมือนคล้ายๆเลขสามไหม ผมว่าเลขสามเลยนี่
เลขสาม
สามไหม
เออ
นี่ครับผมนะครับ เหมือนเลขสามเลยนะครับผมเหมือนไหมครับผมตรงนี้เหมือนเลขสามไหมโอ้สามสามสามตรงนี้เหมือนเลขหกไหม
36
นี่หกไหมนี่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองวิเคราะห์ดูเด้อนะครับผมนะครับแอดมินดูโดยสายตาน่าจะเป็น3เด้อนี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่งกันหน่อย ปึ๊บนี่เห็นบ่ เนี่ยชัดบ่ครับผมนี่ นี่ครับ3บ่ครับนี่
สามเออแม่นแม่นชัด
เนาะ 3บ่พี่ว่า
แม่น
นี่แม่วงกลมนี่ไหมครับผม
แม่น
3โอ้สาธุนี่
35 บ่หรือ 36
สิเป็น 6บ่นี่ นี่สิเป็น6บ่นี่ นี่มองนี่มุมนี่ไหมนี่บ่นี่ปลายๆนี่ไหม6 บ่
เออแม่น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 หก
3 6นี่นะครับผมว่าเป็น3เป็น6นะครับคันบ่สกัดตัวนี้ก็1 2นะครับผมนะครับ
เอา FC แฟนช่องเพิ่นสิเห็นคือเฮาบ่ให้เพิ่นเบิ่งไปนำ
ครับ ครับผมในสายตานะครับเห็นน่าจะเป็น3กับ6แหละครับผมท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะเป็น3กับ6แล้วเด้อนะครับผมอ่ะแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคแล้วเด้อตะเคียนอายุ20กว่าปีนะครับผมเป็นตอตะเคียนที่คุณพ่อนะครับผมเพิ่นเล่าประวัติให้ฟังตรงนี้นะครับผมนะครับ FC แฟนช่องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับผมหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมนะครับยกมือสาธุเอาเลยเด้อนะครับผมยกมือสาธุไปหาหยิบจับนะครับผมหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับผมเห็นแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ3กับ6นะครับผมนะครับอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับผมอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับอยู่ที่กระท่อมสูงนะครับผมกระท่อมสูงของหลวงปู่สวงนะครับผมนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมนะครับ ลองเสียงลองเมืองเด้อครับพี่น้องเฮานะครับผมนะครับกระท่อมนะครับผม
อันนี้เป็นบริเวณใต้ถุนกระท่อมนะครับ
เดี๋ยวหาสิพาไปเมืองทางในอีกทีหนึ่งนะครับผม
ใต้ล่างนะครับ
นี่บริษัท
ตอนกลางคืนนอนสินอนข้างบนนะครับฮะ
บริษัท นี่
นี่ยังล่ะ เอ้าผู้ใดมาเขียนไว้
บ่ฮู้ผมเอามาจากหมอนนี่เพิ่น
ตี
มองใต้หมอนนี่
เฮ้ย งวดได้ล่ะ
บ่ฮู้ว่างวดใดห้อยเพิ่นเขียนนี่
เอา บ่แม่นเพิ่นเขียนไว้ให้งวดนี้บ่นี่
โอ้ยขออนุญาต
นี่ยังนั่น
คือหลายโตแต่นอกบัดทีนี่
154
12 21 13เห็นคล้ายๆกันเลยนี่
12ด้วยเลขอันนั้นเด้นี่ เอา
แสดงว่าเพิ่นมาเสียงมันมาเฮ็ดพิธีอยู่นี่แล้วเพิ่นเขียนเสียงไว้
อ๋อเดี๋ยว
นี่ครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับผมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมนะครับตัวเลขนะครับผมนะครับที่เขาเห็นอยู่ที่นั่นนะครับอยู่ตอตะเคียนเนาะเห็น
36
36นะครับผมเห็น36นะครับผมนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเลขที่เพิ่นเสียงไว้อยู่ใต้หมอน
นี่อยู่ใต้หมอนบ่นี่
นี่นะครับห มอนที่เพิ่นไว้ถ้านั่งทำพิธีนะครับผมเนี่ยเพิ่นเสียงไว้เขาไปเลิกไปเห็นพอดี อ่ะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแคปเลยเด้อครับผมนะครับ154 12 451 457 592นะครับ154เด้อค่อนข้างสิเน้นเพิ่นคือว่าเทิง
เพิ่นคือบุญ
เพิ่นคือว่าเทิงไว้นำเนาะบัดนี้เนาะ
เขียนว่า เออ
เอาพี่น้องเฮาครับผม
เอา ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณามึงเด้อครับผม เดี๋ยวเขาจะไปเขียนตัวเลขที่อยู่ในต่อให้ก่อนเนาะว่ามี13เห็น13เนาะ ครับผมครับผมก็มาสรุปเด้อนะครับผมมาสรุปนะครับผมจอมไม่ใช่จอมปลวกเนาะนะครับตะเคียนนะครับผมตอตะเคียนนะครับผมของปู่สวงนะครับผม
เคียน ใต้กระท่อม
แต่กระท่อมปู่สวงนะครับผมเห็นนะครับผมเห็นอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับผมนะครับเห็น36
ไปกระท่อมสูง
46นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับผมนะครับมี36 46นะครับผมนะครับแล้วก็อีกตัวเลขตัวหนึ่งนะครับผมนะครับตัวเลขตัวหนึ่งนี่ครับตัวเลขตัวหนึ่งที่อยู่ใต้หมอนนะครับผมนะครับเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับตัวนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อนะครับผมนะครับก็มีค่อนข้างจะหลายตัวเหมือนกับ
ใส่
มีมาเสี่ยงเนาะมีคนมาเสี่ยงเนาะ
มาเสียงนอน
มาเสี่ยงนอนแล้วก็มาเขียนแล้วก็มาทับไว้ใต้หมอน
นอนฝัน
นะครับตัวเลขก็จะได้ทั้ง3ตัวเลยคือ154 12 451แล้วก็457 592นี่คือสงสัยจะมาเสี่ยงเอาวันพระนะครับวันพระที่ผ่านมานะครับผมนะครับนี่แล้วก็เขียนไว้บนด้วยน้ำเด้อนี่เห็น
ครับ
เขียนไว้บน
บนน้ำเด้อ
บนโดยเด้อบนเนี่ย
นะครับผมนะครับท่านผู้ชมก็
ชัดๆมากเลย
นะครับลองเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับทางช่องและทีมงานของเรานะครับผมนะครับสนับสนุนนะครับผมนะครับการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือบทสรุปแล้วก็มีตัวเลข ที่เพิ่นเขียนไว้ใต้หมอนที่กระท่อมปู่สวงครับซึ่งทางทีมงานคนกับสร้างเพิ่นก็ได้นำ เสนอไปแล้วครับจังไดพี่น้องก็คือสิเห็นแล้วเนาะครับเกี่ยวกับเทปวิดีโอที่ ตัวเลขที่พี่น้องชาวอีสานใต้เพิ่นนำมาเสนอครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ